สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมช.คุยข่าว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอปมช.คุยข่าว นครนายก พบกับดิฉัน อาทิตยาจินะธรรมรงวัฒน์อปมช.จังหวัดนครนายกค่ะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการจังหวัดนครนายก เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการนครนายกกับ Royal Hill Golf Resort and Spa เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าทำงานกับสถานประกอบการในช่วงวันหยุด เพื่อสร้างรายได้พิเศษให้กับนักศึกษา และแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง วันที่ 21 มีนาคม 2564 ที่ห้องประชุม Royal Hill Golf Resort and Spa ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ดร.มัคควาน สุขวัฒน์ ผู้จัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการนครนายก พร้อมด้วยอาจารย์สาวิตรีแก้วเขตการ ที่ปรึกษางานต่างประเทศ และดร.ภาชินีดงดินอ่อน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการจังหวัดนครนายก ได้ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการจังหวัดนครนายก กับ Royal Hill Golf Resort and Spa ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าทำงานกับสถานประกอบการในช่วงวันหยุด เพื่อสร้างรายได้พิเศษในช่วงวันหยุดให้กับนักศึกษา และแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง และฝึกประสบการณ์การทำงานให้กับนักศึกษาด้วย ในโอกาสนี้ทางวิทยาลัยเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครนายก ร่วมกับเทศบาลเมืองจังหวัดนครนายก จัดกิจกรรม การเดินรณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่น สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครนายก ร่วมกับเทศบาลเมืองจังหวัดนครนายก จัดกิจกรรม การเดินรณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่น ณ ตลาดเปิดท้ายศรีเมือง ใกล้กับศาลากลางจังหวัดนครนายก อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยการนำของพลตำรวจโทกนกสงวนภักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครนายกและคณะ พลตำรวจโทกนกสงวนภักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครนายก ส่วนราชการและพนักงานเทศบาลจำนวน 50 คน ร่วมกิจกรรมเพื่อเชิญชวนและสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน เพื่อการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภา เทศบาลและนายกเทศมนตรีโดยใช้ตลาดเปิดท้ายศรีเมือง ตลอดเส้นทางการเดินรณรงค์ได้รับความสนใจจากประชาชนและการรับรู้ รวมทั้งการแสดงเจตนารมณ์ในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตนเองต่อไป ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เวลา 8 น.ถึง 17 น.ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รีบตรวจสอบรายชื่อเพื่อการรักษาสิทธิ์ และเข้าคูหารับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก จังหวัดนครนายก โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายก จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกวันที่ 23 มีนาคม 2564 นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเนื่องจากเมื่อวันที่ 8 ถึง 11 มีนาคม 2564 ได้เกิดสถานการณ์วาตภัยในพื้นที่จังหวัดนครนายก เป็นผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่อำเภอองครักษ์จำนวน 54 ราย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดและอำเภอร่วมมอบสิ่งของพระราชทานให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ลงพื้นที่เยี่ยมหน่วยเลือกตั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำประชาชนไม่ให้สับสน และตรวจเข้มป้องกันโควิด -19 วันที่ 28 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา บรรยากาศการลงคะแนนเลือกตั้งนายก และสมาชิกสภาเทศบาลนครนายก ที่วัดบุญนาค หรือวัดต่ำเทศบาลเมืองนครนายก นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยของเขตเลือกตั้งที่ 2 ในหน่วยเลือกตั้งที่ 5 6 และหน่วยเลือกตั้งอื่นๆ ในจังหวัดนครนายก โดยมีพันตำรวจโทกนกสงวนภักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครนายก และคณะกรรมการให้การต้อนรับ โดยการเข้าไปใช้สิทธิ์เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยจะตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ให้บริการเจลล้างมือและกำชับ ให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกกล่าวว่า การเลือกตั้งผู้บริหารส่วนท้องถิ่นเป็นหน้าที่โดยตรงของกกต.จังหวัดที่ประสานงานกับหน่วยงานของจังหวัดท้องถิ่นที่มีการเลือกตั้งในการจัดเตรียมการเลือกตั้งสำหรับข้อห่วงใยก็ได้รับทราบจากท่านกกต.เกี่ยวกับเรื่องการใช้สิทธิ์เนื่องจากมีบัตร2ใบ คือเลือกนายก และเลือกสมาชิกสภาเทศบาล จะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนในการลงคะแนนบ้าง ซึ่งกกต.จังหวัดนครนายก ก็ได้มีการประชุมชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยได้เป็นอย่างดี ก็เชื่อว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตนเองในฐานะฝ่ายปกครองได้มาเยี่ยมหน่วยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี สถานที่เหมาะสม และก็มีประชาชนมารอใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมาก
สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมช.คุยข่าว